ธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี มีมติคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีหรือ LPR ประเภทหนึ่งปีซึ่งเป็นดัชนีวัดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของภาคเอกชนที่ระดับ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และคงอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภทห้าปีซึ่งเป็นดัชนีวัดทิศทางอัตราดอกเบี้ยของภาคครัวเรือนที่ระดับ สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมถึงอัตราดอกเบี้ยเพื่อการกู้จำนองโดยการคงอัตราดอกเบี้ย LPR ในวันนี้เกิดจากการที่ธนาคารกลางจีนประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลางหรือ เอ็ม แอล เอฟ ระยะหนึ่งปีซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของจีนที่ระดับ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาแม้มีสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจีนอ่อนแรงลงและทำให้หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องให้ทางการจีนเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจก็ตามทั้งนี้นักวิเคราะห์หลายรายในตลาดการเงินคาดการณ์ว่าจีนอาจจะออกมาตรการกระตุ้นในวงจำกัดและเจาะจงเป้าหมายเนื่องจากกังวลว่าหากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกก็จะทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างจีนกับสหรัฐปรับตัวกว้างขึ้นและสร้างแรงกดดันเพิ่มขึ้นต่อค่าเงินหยวน